They all do. After a while. Hi.
ไอ้แม่มึงอะ
Here. Here. Enemy kill.
Toxins going up.
เฮ้ยมึงเอาจังวะ
Smoke's down.
Reloading.
Careful now. Molly.
Spike planted.
เฮ้ย หลังออมตัวหนึ่ง
Toxin screen down. Here.
เฮ้ยเอ้ยไม่มี
One enemy remaining.
I sucked. Here. Enemy spotted.
Reloading.
เฮ้ยมึงจะบังกันทำเหี้ยอะไร เนี่ย
Toxins going up.
Smoke's down.
ใกล้ๆมี
Reloading.
ไปจ้ะไปจ้ะ
Reloading.
Toxin screen down.
One enemy remaining.
Careful now. Molly.
หลังไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแต่หน้ามึงอาจจะมี เอ้ย
นั่นไง
ทัน
ไม่ทันไอ้เหี้ยบ๊ายบายทำไปทำไมวะ
เฮ้ยซื้อออฟได้เหรอ
Need a drop.
โอ้
จริง
ไม่ได้ซื้อหรอก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนั่นตัวโอ้โหหมดโตเลยเหรอ
I need this. My thanks.
ขอ Shorty โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเก่งเกินไปนะไอ้สัตว์เก่งเกินหน้ากระตายไอ้เหี้ยเห็นแล้วขัดใจอยู่
Enemy spotted.
หลังเข้า
Poison orb emitting.
เจ็บแล้วนะ heaven ไอ้เหี้ยคุยเออมีคนดูให้อยู่140อีนั่นน่ะ
Last player standing.
Poison's off.
One enemy remaining.
ท้ายสุดท้ายล่างแล้วลบดูดเวลาไว้ เสีย
You only thought that was close.
โอ้เหี้ยไม่ทัน
ดูดเวลาไว้
ดูดเวลา
เสียก้มลงไปไอ้สัตว์ทำไปทำไมวะเนี่ย
Thanks.
Anyone have funds to spare? Thank you.
จะไม่เปลี่ยนที่จริง
ไปที่เดิมจริง
Toxins going up.
Going up. Careful now.
โอ้โหข้างบน
สวยมาก
short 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 หลัง
One enemy remaining.
Spike Spike short Spike ต้อง short Spike ไอ้สัส
เอาละ
Smoke's down.
กูปิดไปแล้ว
Got the spike. Spike planted.
ไม่ยิงเล่น
แล้วเราพาเนี่ยสัตว์
That's a lot of them.
อ๋อจริงๆนะ
Healer down.
อีนี่ก็ยิงเอา
Joke's over. You're dead.
Toxins going up.
อ้าว
I see someone.
Smoke's down.
Reload.
มีคิวจอยลง
One enemy remaining.
ว่าแล้ว
Toxin screen down.
Let me show you how the boss does it. Smoke's down.
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ยินเสียงเราเฮ้ย
กูบอกแล้วไอ้สัส
ไม่กูไม่ได้ยินกูได้ยินแต่เสียงสโมกกูลง
Hi.
กูติดอะไรวะ กูติดอะไรยืนบังกู
Watch and learn.
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ยใกล้ๆมีไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
อีนี่ยืนเฉยๆมึงเปิดอะไรอีกอะ เปิดเอบอร์ดอ่ะ
แรงโกไม่ได้ขนาดนี้เลย
กูคิดอย่างนั้นเลย ไอ้สโมก
เฮ้ย
เหี้ย
Last player standing.
เฮ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ไปเห็นมันกู
Cage triggered.
มันผิดปกติมากเลย
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
Cage triggered.
Need a drop.
โอ้อีนี่นี่ อะไรกูมีตังค์ที่ไหนไอ้โง่บ้าเปล่ามีใครมีให้มึง
ตามตื้อมึงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรอใครเนี่ย
Coming back.
ฟินิกซ์มึงแหลกเหรอ
Here.
Reloading.
Poison orb emitting.
The hunt begins.
Last player standing.
อะไรวะเนี่ยหลังเข้าหลังเข้า
See ya.
ตามไม่ทันเอ๊ะอีนี่มันเป็นอะไรวะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงซื้อมืออื่นไม่ได้ถูกไหมเชี่ยฮะมึงเป็นอะไรเป็นโรคเหรอ
ใน selfish เห็นแก่ตัว
อ่ะอ่ะได้ได้ได้อ่ะ
Need equipment.
มึงซื้อมามึงซื้อมาดิ
ว้าวสุดยอดเลย
What's this?
Reloading.
เอาเราเอาไปแตกอีก
Reloading. Spike planted.
ไม่ตาย
Open up the sky.
Don't get in my way.
มึงอยู่ได้มึงอยู่ได้
smoke ซ้อน smoke
smoke อีกรอบหนึ่ง
One enemy remaining.
เฮ้ย
smoke อีกรอบเลย
ดูดิมันจะเอ็ดแล้วนะ
เออดิ
โอ้โห
Dim beacon down.
Poison's off.
กูว่ามันอยู่ขวาเลยแหละยูวะไปซ้ายสัตว์
Thrifty.
โอ้โห
They had their fun. Now it's my turn.
I need this.
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
Screen down.
อ้าวไอ้สัตว์กูนึกว่ามึงกลาง
Spike carrier killed.
สัตว์เลยอ้าว
Last player standing.
In sight.
เอาไหมครับสมองหมดแล้วครับ
เอาไงนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งมึงจะเอาไงนัดเดียวนะเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวนะจังหวะ smoke จะหาเมื่อกี้กูเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยเฮียเหมือนบังอะ
I got your back.
เออ
Just
เอ้ยแต่กูไม่เห็น
from the front.
กูเห็น <laughs> กูเห็นก่อนที่มันจะเห็นด้วยซ้ำแบบ
Smoke's down. Come on, let's go.
เฮ้ยเจอ
นะครับ
Toxins going up.
Down you go.
ออฟกี่ตัววะเนี่ย
กูก็ไม่รู้
Molly.
KB กับตรงนั้น
แล้วของอยู่ไหนวะ เนี่ย
Smoke's down.
ของอยู่ที่มัน
One enemy remaining.
Reload
เหี้ยอะไรวะเนี่ย reload ทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยตรง
Stim beacon here. One left standing.
เอ้า เอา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 
What? มันเก่งไปไหมอะ รู้สึกว่ามันเก่งไปนะ
ใช่กูก็ว่าอย่างนั้นและกูไม่น่าขนาดนั้น
อ่ะ กูไม่มีตังค์ละ มึงจะด่าอะไรกูไหม มึงเห็นไหมกูมีตังค์ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ กูถามเลย
Anyone have funds to spare?
โอ้โอเค ไม่ซื้อของให้กูด้วยไอ้สัส
เฮียมาถามใครเห็นแก่ตัวกันแน่เฮีย
Toxins going up.
Phoenix selfish แต่มึงมีคนซื้อของให้มึงก็ไม่ซื้อให้เขาคืนด้วยนะ มึงจะไปว่าเขาอีกเหรอ อยากได้โอเปอเรเตอร์เนี่ย อ่ะ ใครมีให้มึง อ่ะ ใครซื้อให้มึงเนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ยกัน
Anyone have funds to spare?
จริงใครซื้อให้มึงวะ ไอ้กันไอ้เชี่ยกูถามจริง มึงซื้อให้มันอีกแล้วเหรอ
Thank you.
ไม่กูไม่ได้ซื้อมัน
One enemy remaining.
โอ้โหฟินิกฟอง
เฮ้ย ใช่เหรอ มันไม่ใช่มั้ง
Where will they go this time?
วันที่โยนแรงเลียวแรง เสมอ
เอออารอน มีการอวยด้วยเฮียดูนี่เฮียโคตรเฮีย
Toxins going up.
อ่าเรียบร้อย
Ended.
เออ
Toxin screen down.
ถามจริง
Reloading.
เฮ้ย plant A plant A plant A
A A นะ
Spike planted. One enemy remaining.
Out. Reloading.
โอ้มึงเห็นปลายปืนไหม สวย
Toxins going up. Poison orb emitting. Toxin screen down.
อะไรครับเนี่ย A เหรอ
Poison's off.
กูอีกแล้ว มันจะมาบังกูทำไมอีเด็ก ไม่เข้าใจชีวิตจริง
One enemy remaining. Last player standing.
ๆปานไปแล้วล่ะ มึงยังจะอยู่อีกเหรอ
ไปก็ได้
มันจะเล่นออฟอยู่ปะวะ
มันมี มากกว่า5,000
ไอ้เฮียเอ้ยว้าว
One down.
โอ้โห ดู minimap อยู่เหี้ย
เข้าบีสัตว์
Spike planted.
Here.
What's this?
เอาแล้ว เปิดตีแล้ว
เข้าไป
Last player standing. One enemy remaining.
ทำไมไม่หาใช้ของให้เป็นประโยชน์ ใช้กล้องไปดิ
ไม่มีใครมากกว่า5,000
ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีใคร5,000นะ ไม่มีนะ
Toxins going up.
ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์ทำ skin นี้วะเชื่อ
You will not kill my ally.
Joke's over! You're dead!
โอ้โห
You should run.
Look them in the eyes when you kill them.
ใครมากกว่า5,000ไม่มี
ไม่มีอ่ะมึงซื้อให้กูปะล่ะอ่ะมึงซื้อให้กูปะล่ะ ไม่ ไอ้สัตว์เฮ้ยทำตัวดีอ่ะเหมือนรู้ว่ามีคนด่า เหมือนรู้ว่ามีคนด่าซื้อให้เร็วอยู่นะอี
Here. Here.
ซ้ายว่ากันซ้ายใกล้
Last player standing.
เอาเข้าไป กูจะไม่ซื้อให้มันละไอ้เหี้ย
Blocking sight.
เร็วซะด้วย
Blocking sight.
นี่เมื่อกี้ดู minimap อยู่แน่เลยเหี้ย ยิงช้าสัตว์ เฮ้ย กูได้ยินซี
ปิดเฉยเลยวะ เฮ้ย
Toxins going up.
Joke's over! You're dead!
Toxin screen down.
คืออะไรอ่ะ คือมันไม่ตายอ่ะ
Poison's off.
One enemy remaining.
ตัวไหนแล้วเร็วเออไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย
Defenders win.
Easy no clip ไอ้สัตว์